สวัสดีครับ วันนี้พบกับ BirdCanDo เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายการทำงานของ VSC System นะครับ หรือ Vertical Stability Control นะครับ ซึ่งเพื่อนๆ หลายๆ คนคงจะมีข้อสงสัยนะครับ ว่าไอ้ระบบตัวนี้นะครับ มันมีการทำงานยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวขอกล่าวก่อนนะครับระบบ การควบคุม VSC นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ที่ถูก ติดตั้งเข้ามาในตัวรถนะครับ เพื่อเพิ่มเสถียรภาพ และควบคุมการทรงตัวนะครับ โดยจะมีการควบคุมผ่าน VSC นะครับ และทำงานร่วมกับระบบป้องกันการลื่นไถลครับ TRC หรือ Traction Control System นะครับ โดยการทำงานของระบบตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เซ็นเซอร์นะครับ จับการหมุนของล้อร่วมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ที่ได้ถูกติดตั้งไว้ในตัวรถ หลักการทำงานนะครับ VSC จะมีหน้าที่อัตโนมัตินะครับ จะอาจจะมีการทำงานอัตโนมัติครับ ทันทีที่เซ็นเซอร์จับได้ว่ารถมีอาการลื่นไถลหรือว่ามีล้อใดล้อหนึ่งนะครับ มีการอัตราหมุนที่เร็วกว่าล้ออื่นๆนะครับ ก็คือจะทำให้รู้นะครับว่า รถนะเริ่มสูญเสียการ ทรงตัวนะครับ หรือว่าสูญเสียการเกาะถนนนะครับ ทาง ตัวระบบ VSC นะครับ ก็จะสั่งการให้ปั๊มเบรก เอ บี เอส ครับ สร้างแรงดันน้ำมันเบรกที่เหมาะสมนะครับ ไปยังล้อข้างใดข้างหนึ่งที่มีการลื่นไถลหรือว่ามีการหมุน มากกว่าล้ออื่นๆนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็จะถูกแรงดึงตัวกลับนะครับ ดึง รอบรถกลับนะครับ ในทิศทางที่สามารถทำให้รถ control ไปได้นะครับ ซึ่งเมื่ออยู่ในสถานะคับขันหรือถนนเปียกลื่นนะครับ หรือหรือการเข้าโค้งได้ด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็จะสามารถควบคุมควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ จากรูปภาพนะครับ ในระบบที่มี VSC นะครับอยู่ตรงตรงด้านตรงกลางนะครับ ก็จะ ไม่มีไม่ไม่หลุดโค้งนะครับ ถ้ามีการ หลุดโค้งอ่าถ้าดูจากรูปด้านบนนะครับ จะมีการแหกโค้งนะครับ ไม่มีระบบ VSC นะครับ แล้วก็รูปด้านล่างนะครับมีการมุดโค้งนะครับ โอเค อันนี้คือรถที่ไม่มีระบบ VSC นะครับ ในส่วนรถที่มีระบบ VSC นะครับ ก็จะเข้าโค้งได้เกาะถนนได้ปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายให้เห็นภาพให้ชัดเจนนะครับ ว่า ฝั่งมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะไม่มีระบบใดๆที่ช่วยเหลือเลยนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะมีระบบทั้ง TRC VSC แล้วก็ เอ บี เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในระบบ TRC ก่อนนะครับ TRC ก็คือเวลาที่ออกตัวนะครับ ถ้าถนนเปียกถนนลื่นนะครับ ถ้าไม่มี TRC เนี่ย คือรถมันจะสามารถสะบัดออกสะบัดออกหลังจากที่ออกตัวนะครับ คือล้อหมุนฟรีเลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ VSC นะครับ ก็คือเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงนะครับ ถ้าเกิดรถที่ไม่มี VSC ช่วยนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการ ปัดของล้อหน้านะครับ หรือว่าเกิดอาการปัดจากล้อหลังได้นะครับ ในส่วนของรถที่ไม่มีระบบ VSC แล้วก็ ในส่วนที่มี VSC เนี่ยก็สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางกระทันหันได้ทันทีนะครับ แล้วก็ เอ บี เอส นะครับ ระบบ เอ บี เอส ก็ถ้าเป็นรถที่ไม่มี เอ บี เอส ครับ ก็จะ เบรกแล้วก็ไม่สามารถหักหลบได้นะครับ แต่ส่วนรถที่มี เอ บี เอส ครับก็สามารถ เบรกแล้วก็หักรถหักหลบรถได้หักหลบสิ่งกีดขวางได้นะครับ ในขณะที่ถนนเปียกหรือลื่นได้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ให้ขับให้ทำตามนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเพื่อการเรียนรู้นะครับ นี่เข้าโค้งด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยองศาหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนของ วี เอส ซี นะครับ แล้วก็ที่หน้าปัดก็จะมีสัญญาณเตือนกระพริบกระพริบอยู่นะครับ ว่าเป็นลื่นเรื่องอาการรถลื่นไถลนะครับ อันนี้ในอันนี้เมื่อกี้นี้เป็นการเลี้ยววงแคบนะครับ อันนี้เป็นการลอง ถนนเปียกนะครับ ถนนมีล้อมีการเปียกน้ำนะครับ แล้วก็เข้าโค้ง กว้างนะครับ แต่ด้วยความเร็วนะครับ ทางไอตัวระบบ วี เอส ซี ก็ช่วยทำงานนะครับ คือจะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ ว่าโอเค ระบบได้ทำงานนะครับ แล้วก็รถก็ไม่มีอาการ เหวี่ยงหรือว่าสะบัดนะครับ ด้วยความเร็วสูงนะครับ โอเคครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ